สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์และมีใบงานดีๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆโดยมี ใบงานอันนี้ที่คุณครูแอมแจกไปแล้วก็สีเทียนเลยค่ะเด็กๆสีเทียนสีเทียนนี่เลยเด็กๆมีสีเทียนที่บ้านไหมคะแล้วก็ดินสอเพียงแค่นั้นเองวันนี้เราจะมาทำผลงานศิลปะที่ทำกันได้ง่ายๆโดยผลงานศิลปะจากรูปวงกลมที่คุณครูแอมให้ไปในใบงานนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าวงกลมนี้เราสามารถทำเป็นรูปอะไรหลายๆอย่างได้นั่นเองอ่า เด็กๆคิดออกไหมเอ่ยถ้าคิดยังไม่ออกวันนี้คุณครูแอมจะสาธิตให้ดูนะคะแล้วเด็กๆหยิบกระดาษสีเทียนและดินสอทำไปพร้อมๆกับคุณครูแอมเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเรามาเริ่มต่อเติมภาพวงกลมด้วยจินตนาการของเรานะคะว่าเราจะต่อเติมเป็นรูปอะไรนั้นเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ จบวงกลมแล้วหยุดเลยเด้อ หยุดเลยก็ได้ ค่ะเด็กๆผลงานของคุณครูแอมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตามนี้เลยค่ะผลงานเด็กๆเป็นยังไงบ้างเอ่ยเด็กๆอย่าลืมทำให้คุณพ่อคุณแม่ดูแล้วก็ส่งมาให้คุณครูแอมดูทางไลน์ก็ได้นะคะคุณครูจะได้รู้ว่าผลงานของเด็กๆนั้นสวยงามแค่ไหนเอ่ยค่ะวันนี้คุณครูแอมก็มีใบงานตามนี้เลยค่ะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะค่ะใบงานนั้นก็คือให้เด็กๆวาดภาพต่อเติมวงกลมตามจินตนาการว่าเป็นรูปอะไรได้เลยนะคะแล้วระบายสีให้สวยงามเลยค่ะคุณครูจะรอดูในไลน์โรงเรียนนะคะเด็กๆอย่าลืมส่งมาให้คุณครูแอมดูนะคะคลิปนี้คุณครูแอมขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะเด็กๆ